คือเชื่อว่ารัฐบาลพอตั้งตั้งหลักได้ปุ๊บเนี่ยหนึ่งในมาตรการที่น่าจะมีออกมานะครับก็คือจะเป็นมาตรการกระตุ้นการท่องเที่ยวนะครับถ้าไม่รวมคนจีนอ่ะชาติอื่นอ่ะความจริงมาด้วยแบบโมเมนตัมที่ดีไม่ว่าจะเป็นอินเดียนะครับ
อืม
Middle East โดยเฉพาะซาอุเนี่ยดีกว่า
อืม
pre COVID นะครับ Middle East เนี่ยสูงกว่า pre COVID ละยังไม่น่ากังวลเท่าปัจจัยที่สองก็คือเรื่องจีนนะครับที่ slow down ลง
แล้วหุ้นในกลุ่มท่องเที่ยวบ้านเราอ่ะหุ้นในกลุ่มท่องเที่ยวก็อย่างเช่นสนามบินสายการบินโรงแรมอย่างเงี้ยคาดว่าจะได้รับอานิสงส์จากมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจล็อตแรกๆที่เตรียมจะคลอดออกมากับเขาบ้างไหมครับคุณอ๋องครับ
ครับคิดว่าน่าจะเป็นกลุ่มแรกๆที่น่าจะได้อานิสงส์นะครับคือเชื่อว่ารัฐบาลพอตั้งตั้งหลักได้ปุ๊บเนี่ยหนึ่งในมาตรการที่น่าจะมีออกมานะครับก็คือจะเป็นมาตรการกระตุ้นการท่องเที่ยวนะครับเช่นลักษณะเป็นผลักดันให้นักท่องเที่ยวได้มากขึ้นโดยเฉพาะกลุ่มคนจีนนะครับน่าจะมีมาตรการมาดึงดูดนักท่องเที่ยวให้เข้ามาในช่วง
อืม
high season ของเรานะครับก็คือ คิว สี่ ยาวไปจนถึง คิว หนึ่ง เชื่อว่าน่าจะมีนะครับรอบนี้นะครับน่าจะไทม์ไลน์แถวๆนี้น่าจะมีมาตรการตรงนี้ออกมานะครับอ่ะผมเชื่อว่ารัฐบาลทุกทุกรัฐบาลยังไงเข้ามาเนี่ยการท่องเที่ยวมันเป็น
อืม
growth driver ของประเทศไทยอยู่แล้วนะครับเชื่อว่าตรงนี้จะจะจะมีออกมานะครับ
ครับมีลุ้นใช่ไหมมีลุ้นมาตรการนะครับในการหนุนให้นักท่องเที่ยวเข้ามาเยอะๆโดยเฉพาะนักท่องเที่ยวจีนนะแต่ก็ยังกังวลครับมีสองฝั่งฝั่งหนึ่งครับนะสภาพัฒน์ประกาศลดเป้า
มีลุ้น ครับ
จี ดี พี ปีนี้ของเราลงมาเดิมจำได้ใช่ไหมครับ สามจุดหก ของใหม่เนี่ย สองจุดห้า ถึง สาม คือดีเต็มที่อ่ะ จี ดี พี ปีนี้ไม่เกิน สามเปอร์เซ็นต์ น่ะต่อมาก็คือเศรษฐกิจจีนทำท่าจะไม่ไม่ค่อยไม่ค่อย work ซะแล้วล่าสุดก็การประทุของอสังหาของเขาด้วยสองเรื่องนี้ จี ดี พี บ้านเราสภาพัฒน์ปรับลดลงและเศรษฐกิจจีนดูเหมือนไม่ค่อยดีแล้วก็อาจจะกระทบไปยังทัวร์จีนที่เราคาดหวังว่าจะมาช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจบ้านเราโดยการเข้ามาเที่ยวบ้านเราเยอะๆก็อาจจะมาน้อยหรืออาจจะยังไม่มาหรือมาช้าก็ได้เนี่ยคุณอ๋องคิดว่าสองเรื่องนี้จะฉุดมุมมองที่เคยมีสำหรับหุ้นในกลุ่มท่องเที่ยวของคุณอ๋องเนี่ยลงมาบ้างไหมครับคุณอ๋องครับ
ได้ครับก็ปัจจัยแรกเรื่อง จี ดี พี นะครับอันนี้คิดว่าอาจจะมีผลแต่ยังไม่ได้มากเท่าปัจจัยที่สองนะครับอันนี้เนี่ยอาจจะมีผลให้การท่องเที่ยวในประเทศ domestic เนี่ยลดลงบ้างบางส่วนนะครับซึ่งอันนี้ด้วยความที่ domestic tourism มันก็ฟื้นมาก่อนนะครับก็คือคนไทยเที่ยวกันเองเนี่ยฟื้นมาตั้งแต่ประมาณปีที่แล้วยาวมาจนถึงกลางปีนี้ก็ยังมีการท่องเที่ยวที่โมเมนตัมดีอยู่เนี่ยอาจจะชะลอตัวไปบ้างหรือว่านักท่องเที่ยวก็อาจจะเลือกไปเดินทางไปต่างประเทศบ้างฉะนั้นตรงนี้เนี่ยน่าจะมีผลแต่ว่า
อืม
ยังไม่น่ากังวลเท่าปัจจัยที่สองก็คือ เรื่องจีนนะครับที่ slow down ลงเศรษฐกิจเนี่ยอันนี้ความจริงเราเริ่มเห็นละเพราะว่าเราคิดว่าตอนแรกเนี่ยคนจีนเนี่ยน่าจะกลับมาเร็ว นะครับแต่ว่าปัจจัยเนี่ยมันก็จะมีหลายๆเรื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอ่าการต่อวีซ่าการทำพาสปอร์ตที่ช้านะครับอะไรพวกนี้นะครับก็เป็นหนึ่งปัจจัยแล้วก็อีกปัจจัยหนึ่งก็คือเศรษฐกิจจีนเช่นกันนะครับที่
อืม
ดู slow down ลงฉะนั้นเนี่ยเราเห็นตัวเลขนักท่องเที่ยวจีนเนี่ยความจริงเนี่ยช่วงประมาณกลางปีเนี่ยเดือนเจ็ดเดือนแปดเนี่ยตอนแรก
อืม
ใน projection ที่ผมมองไว้เนี่ยควรจะฟื้นสัก ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ เทียบกับ pre covid ปรากฏว่าตอนนี้ก็ฟื้นมาได้แค่ราวๆสี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์เองแอบช้ากว่าที่คิดนิดนึง
อืม
นะครับฉะนั้นเนี่ยผมว่าเป็นหนึ่งในปัจจัยเลยนะครับตรงนี้เนี่ยก็ก็ก็เลยคิดว่ามีผลทำให้ตัวเลขที่เอ่อเรียกว่าตอนแรกๆเนี่ยพอจีนเปิดประเทศเนี่ยตลาดน่าจะมองกันประมาณ ห้าล้านถึงเจ็ดล้านคน นะครับนะว่านักท่องเที่ยวจีนจะมาปีนี้เจ็ดล้านผมว่าไปไม่ถึงละทีนี้ห้าเนี่ยก็ลุ้นๆนิดนึงอาจจะหย่อนกว่าห้านิดนึงหรือว่าไปถึงห้าได้น่าจะเป็นทรงอย่างนี้มากกว่านะครับ
อืม ครับนะคุณอ๋องบอกกังวลเหมือนกันนะถ้าเศรษฐกิจจีนไม่ดีทัวร์จีนจะมาไหมจะลดลงจากเป้าที่วางไว้แค่ไหนนะครับ แต่ถ้าไปดู มุมมองของทางททท.เห็นว่าน่าจะยังยืนยันตัวเลขนักท่องเที่ยวที่จะมีเข้ามาในบ้านเรายังเป็น ยี่สิบห้า ล้านคนอยู่ใช่ไหมครับคุณอ๋อง อันเนี้ยตกลงดีไม่ดีเนี่ยดีไม่ดีเนี่ย
ใช่ โอเคก็ต้องบอกว่าความจริงเป้าอ่ะมันมีตั้งแต่ยี่สิบห้าไปจนถึงสามสิบ
ครับ
อืมนะครับที่ที่ททท.ออกมาตั้งแต่แรกยี่สิบห้าถึงสามสิบทีเนี้ย
อา
เอ่อยี่สิบห้าเนี่ยน่าจะถึงละถ้าดูจากทรงที่ตอนนี้โมเมนตัมมาค่อนข้างดีนะครับแต่สามสิบเนี่ยอาจจะลุ้นยากเพราะจีนมาช้ากว่าทีนี้เนี่ยที่เมื่อกี้เล่าไปคือเรื่องจีนแต่ว่าถ้าไม่ถ้าไม่รวมคนจีนอ่ะชาติอื่นอ่ะความจริงมาด้วยแบบโมเมนตัมที่ดีไม่ว่าจะเป็นอินเดียนะครับ Middle East โดยเฉพาะซาอุเนี่ยดีกว่า
อืม
pre COVID นะครับ Middle East เนี่ยสูงกว่า pre COVID ละเออนะครับแล้วก็ยุโรปเนี่ยก็ยังมาต่อเนื่องนะครับฉะนั้นถ้าเป็น non Chinese เนี่ยความจริงฟื้นตัวมาราวๆ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เทียบกับ pre COVID ละฟื้นตัวค่อนข้างแรงและเร็วนะครับอ่าฉะนั้นมันก็จะมีเหมือนปัจจัยจีนอาจจะแผ่วลงประเทศอื่นมาช่วยนะครับรวมๆเนี่ย
อืม
ยี่สิบห้าถึงสามสิบ เนี่ยก็ยังเป็นเป้าที่ยืนได้อยู่นะครับ
ครับครับจริงๆเรื่องนี้ผมผมแอบดีใจเล็กๆนะไม่ใช่ดีใจว่าอ้าวทัวร์จีนไม่มาแล้วดีใจไม่ใช่อย่างนั้นนะที่ดีใจก็คือเออมันเหมือนกระจายความเสี่ยงมากขึ้นเนี่ยคือการที่เราไปหวังพึ่งนะแหล่งใดแหล่งหนึ่งมากเกินไปอันนี้มันเสี่ยงนะแต่ถ้ากระจายกระจายจีนไม่มาอินเดียมาซาอุมามาเติมเต็มเนี่ยผมว่าก็กระจายความเสี่ยงดีเหมือนกันนะแต่ถ้าจะให้ดีเนี่ยก็อยากให้ทัวร์จีนกลับมาด้วย <chuckles> อันนี้ก็จะจะยิ่งดียิ่งขึ้นนะนะครับ เอาละครับคุณอ๋องฉะนั้นสรุปครับนะทั้งลดเป้า จี ดี พี เศรษฐกิจจีนมีปัญหา แต่ททท.ยังยืนยันตัวเลขนักท่องเที่ยวที่จะเข้ามาบ้านเราปีนี้ ยี่สิบห้า ล้านคนเนี่ย คุณอ๋องยังคงให้น้ำหนักหุ้นในกลุ่มท่องเที่ยวเนี่ยมากกว่าตลาดเท่ากับตลาดหรือน้อยกว่าตลาดครับ
ครับก็ด้วยความที่ราคาหุ้น คิว สอง เนี่ยนะครับเรียกว่ากลุ่มท่องเที่ยวเนี่ย เรียกไม่ไม่ไปไหนดีกว่านะครับแล้วก็เผลอๆลงด้วยนะครับโดยภาพรวมเนี่ยเพราะว่าเป็น
อืม
low season นะครับแล้วก็เรื่องราวๆต่างๆที่เมื่อกี้เราเล่าไปเป็นปัจจัยกดดันเนี่ยฉะนั้นเนี่ยด้วยความที่มาถึงจุดนี้เนี่ยผมก็ยังมองว่า overweight ตลาดนะครับก็คือน่าจะ มี มี weight ที่สูงกว่าที่ตลาดมองได้นะครับอ่าอันนี้เนี่ยเราก็มองว่าครึ่งปีหลังเนี่ย น่าจะยังดีเพราะว่ามันเข้าสู่กำลังจะเข้าสู่ high season ไตรมาสสามเนี่ยดีกว่าสองอยู่แล้ว แล้วสี่เนี่ย ก็เป็น high season ฉะนั้นเนี่ยโมเมนตัมก็น่าจะ continue ต่อแล้วก็เรื่องของที่เราคาดหวังก็คือเรื่องของการกระตุ้นมาตรการการท่องเที่ยวพวกนี้นะครับน่าจะมาช่วยผลักดันได้นะครับ
นี้นายกไปเจอกันแล้วนะ นายกคนใหม่กับนายกรักษาการนะครับ เหมือนเหมือนแบบมอบมอบงานกันแล้วนะแสดงว่า
ครับ ลองงาน
การเดินหน้าแก้ไขปัญหาและกระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ยน่าจะเห็นนะเร็ววันมากขึ้นนะครับ คุณอ๋องให้น้ำหนักหุ้นในกลุ่มท่องเที่ยวมากกว่าตลาด เพราะคาดหวังการฟื้นตัวที่ดีขึ้นในช่วงครึ่งหลังของปี นี่คือเหตุผลหลักนะ นี่คือเหตุผลหลักนะ คุณอ๋องนะนะครับ ผมผมย้อนนิดเดียว สำหรับงบ คิว สอง ที่ผ่านมาสำหรับหุ้นกลุ่มท่องเที่ยวที่คุณอ๋องดูอยู่เนี่ย ส่วนใหญ่ตามคาด พอๆกับคาดหรือว่าต่ำคาดครับคุณอ๋อง
ผมว่าถ้าโดยภาพรวมนะครับน่าจะ มีทั้งตัวที่ดีกว่าคาดต่ำกว่าคาดแล้วก็พอคาดฉะนั้นรวมๆกันเนี่ยผมว่ากลางๆก็คือตามคาดเวทเวทกันเนี่ยน่าจะตามคาดนะครับแต่ว่ามันก็จะมีบางตัวดีกว่าคาดบางตัวต่ำคาดอะไรบ้างนะครับแต่ภาพรวมเนี่ยผมว่าถ้าเวทออกมาเนี่ย น่าจะ in line ครับ
นะ in line นะครับ คือ คือใกล้เคียงกับที่คาดนะสำหรับงบไตรมาสสองโดยรวมนะครับ แล้ว outlook ครึ่งหลังของปีที่บอกว่าดีอ่ะ ดีแค่ไหน อะไรจะเป็นตัวกระตุ้นหรือว่าตัวหนุนที่ทำให้กลุ่มท่องเที่ยวนี่แหละมีลุ้นฟื้นตัวในในช่วงครึ่งหลังของปีนี้ครับ
ได้ครับก็เอาภาพ คิว สาม กับ คิว สี่ นะครับสิ่งที่เราเริ่มเห็นตอนนี้คือ คิว สาม นะครับหลังจากที่เราเอ่อ meeting analyst meeting ไปเนี่ยเราจะพอเริ่มเห็นภาพเดือนกรกฎาคมกับสิงหาแล้วแน่นอนเราเห็นว่าคือด้วยตัวเลขนักท่องเที่ยวเนี่ย เดือนกรกฎาคมสิงหาเดือนเจ็ดเดือนแปดเนี่ยก็ดีกว่า สอง คิว อยู่แล้วเพราะว่ามันเป็นมันเป็นกึ่งกึ่ง high season นะครับมันคือ
อืม
มันคือเดือนที่ดีเดือนเจ็ดเดือนแปดเนี่ยเป็นเดือนที่ดีนะครับฉะนั้นตัวเลขนักท่องเที่ยวเนี่ยดีกว่า คิว สอง โดยเฉลี่ยอยู่แล้ว ซึ่งนำมา ทำให้กลุ่มโรงแรมเนี่ยนะครับ occupancy ของโรงแรมในเมืองไทยเนี่ย ก็ปรับตัวดีขึ้นถ้าเทียบกับ
ครับ
คิว สอง เฉพาะเดือนเจ็ดเดือนแปดเนี่ยนะครับฉะนั้นโมเมนตัมเนี่ย คิว สาม เนี่ยเชื่อว่าโดยภาพรวมเนี่ยดีกว่าสองอยู่แล้ว นะครับไม่น่าจะต้องลุ้นยากไม่น่าจะต้องลุ้นยากเพราะตัวเลขมันมาละนะครับอ่า
อืม ครับ
สามดีกว่าสองทีนี้ถามว่าสี่จะดีกว่าสามอ่ะแน่นอนเป็น High Season รอบนี้นะครับแล้วก็เข้า Winter Schedule เดี๋ยวก็สายการบินจะมีการปรับตารางบินนะครับก็น่าจะบินกันมากขึ้นนะฮะอ่าแล้วก็เป็นมี Golden Week ด้วยเดือนสิบนะครับฉะนั้นด้วยปัจจัยเหล่านี้สี่ก็ต้องดีกว่าสามแล้วฉะนั้นโมเมนตัมน่าจะดีต่อเนื่องอ่านะครับ
ครับนะมีโอกาสลุ้นดีต่อเนื่องนะนะครับในช่วงครึ่งหลังของปี แปดเดือนแปดคุมทั้งเดือนครับขยายให้ด้วยเงื่อนไขที่แตกต่างจากช่วงแรกแต่ยังคงเป็นเงื่อนไขพิเศษนะครับสมัคร Money Plus Online ศูนย์ศูนย์หนึ่ง Basic Technical หลักสูตรฮอตตลอดกาลของเราในราคาพิเศษแล้วแถม Money Plus Online ศูนย์ศูนย์สี่ ศูนย์ศูนย์สี่ เนื้อหาส่วนแรกเป็นกลยุทธ์การลงทุนหุ้นสินค้าโภคภัณฑ์น้ำมันโรงกลั่นปิโตเดินเรือ ยางอีกส่วนหนึ่งส่วนหลังจะเป็นเทคนิคอล ต่อยอดเป็นเรื่องของการลงทุนเพื่อกินคำโต Trend Following กระแสตอบรับดีมากสนใจเชิญนะครับสแกน คิว อาร์ Code หน้าจอได้เลยนี่คือโปรที่สองครับ โปรส่งท้ายเดือนแปดโปรที่สองนะครับ สมัคร Money Plus ออนไลน์ศูนย์ศูนย์เก้า เล่นหุ้นแบบไร้ใจทำกำไรไม่ยากไร้ใจคือต้องมีวินัยครับไม่ใช่เล่นหุ้นตามอารมณ์ต้องมีความรู้มีแผนมีวินัยในการลงทุนมากๆโอกาสทำกำไรยังรออยู่นะครับโปรส่งท้ายเดือนแปดคือลง Money Plus ออนไลน์ ชมย้อนหลัง Money Plus ออนไลน์ศูนย์ศูนย์เก้าแถม หนังสือครับ Chart Pattern จากสำนักพิมพ์ Think Beyond นะแถมฟรีหนึ่งเล่มลงราคาพิเศษแล้วก็แถมหนังสือฟรีหนึ่งเล่มสนใจโปรส่งท้ายแปดเดือนแปดเชิญสแกน คิว อาร์ Code หน้าจอเช่นกันนะครับนี่เป็นโปรที่สองโปรที่สามครับโปรส่งท้ายเดือนแปดอีกโปรหนึ่ง เป็น Money Plus ออนไลน์ศูนย์หนึ่งหนึ่งเจาะหาหุ้นพันแกร่ง Super Strong Signal ด้วยสูตรเบื้องต้นในการสแกน สแกนแล้วมาสกรีนกลั่นกรอง นำมาวางแผนการลงทุนนะครับแล้วก็ใส่วินัยและมุมมอง ที่ดีในการลงทุนเข้าไป นะมีโอกาสที่จะลุ้นทำกำไรในในตลาดได้เพิ่มมากขึ้นนะครับ Money Plus ออนไลน์ศูนย์หนึ่งหนึ่งลงศูนย์หนึ่งหนึ่งในราคาพิเศษแล้วแถม Candlestick Charting มูลค่า หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทสนใจเชิญนะครับสแกน คิว อาร์ Code หน้าจอนะหรือ ไลน์ ไอ ดี พิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus ติดกัน ตรงตัวนะครับสนใจก็เชิญได้เลยครับ